อ้าวสวัสดีครับ เจอกันคลิปนี้กับลุงมานีชูใจนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าไปติดต่อ เข้าไปติดต่อกับทางศูนย์ call center ของทาง True นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเกิดเหตุขัดข้องของอินเทอร์เน็ตนะครับ วิธีการเข้าไปติดต่อไม่ยากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลืองเงินค่าโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ต้องไปรอนานถึงประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีอะไรอย่างนี้นะครับเอาเข้าไปดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการติดต่อนะครับง่ายๆ เข้าไปใน ไลน์ เข้าไปใน ไลน์ เนี่ยนะฮะเข้าไปใน ไลน์ ปุ๊บนะครับ ก็ให้กดตรงค้นหาตรงนี้นะครับ ค้นหาเนี่ยนะฮะค้นหา ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Truemove H แบบนี้นะครับ แล้วด้านล่างจะมีที่พิมพ์นะฮะทางด้านล่างจะมีที่พิมพ์ก็พิมพ์เข้าไปว่า งานอะไร <coughs> นะครับ ก็คือแจ้งเข้าไป แจ้งเข้าไปในนั้นนะครับ สมมุติว่าพิมพ์เข้าไปว่า เน็ตขัดข้องนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเน็ตขัดข้อง สมมุตินะฮะ สมมุตินะ อันนี้ไม่ได้สมมุตินะนี่ของจริงนะฮะเนี่ยให้พิมพ์เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วกดส่งเข้าไปนะครับ แล้วกดส่งเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมครับ เขาก็จะให้เราเข้ามาสู่หน้าตรงนี้นะครับมะลิจะพาไปใช้บริการ True Service นะครับก็คลิกได้เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ แล้วเขาก็จะ <coughs> สอบถามเรา <coughs> เข้ามาตรงนี้ฮะเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คุณมาลิเนี่ยเขาก็จะพิมพ์มาเป็นอะไร ก็ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นเน็ตบ้านก็เป็น True Online ถ้าเป็นเน็ตมือถือก็เป็น True Move H นะครับ ตรงนี้นะฮะก็พิมพ์คุยสนทนากับเจ้าหน้าที่เขานะครับ ในนี้รวดเร็วว่องไว และก็ไม่ต้องเสียตังค่าโทรศัพท์จำนวนมากด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีการบันทึกการสนทนาของเราสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้ปรับปรุงการบริการของเขานะครับอ้าวขอบคุณสำหรับการชมรับชมคลิปนี้ด้วย หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตขัดข้องนะครับ ขอบคุณการรับชมด้วยครับนะฮะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ย้ำก่อนที่จะมาหน้านี้ได้นะครับ เข้าไปใน ไลน์ พิมพ์ตรงข้างบนว่า True Move H ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง แอดเพื่อนไว้ True Move H นะครับ นี่ ตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็เขาจะพาเรามาสู่บริการของ True iService ทางด้านนี้ แล้วก็จะทำให้เราเข้าไปติดต่อแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบอร์โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตบ้าน กล่อง Wi-Fi อะไร มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตหลุดเข้า สองจี แล้วหลุดเข้าได้แต่ ห้าจี หรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องพวกนี้นะครับ เข้าไปติดต่อตรงนี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ